ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะอันเนี้ยกูเริ่มสงสัยในตัวแบบตัวกูแล้วก็คือแบบมึงคือ MG กับ KS อะกูไม่เห็นว่ามันเลือกยากตรงไหนเลย
ฮัลโหลอยู่ไหมคะทำอะไรอยู่หรือเปล่า
สูงมา
มามาคุยที่ทองหล่อได้ไหม
เอง
ได้ได้ได้
โอเคค่ะเจอทองหล่อ
ไหมด่วนไหม
เออก็ก็นิดนึงค่ะมาเลยได้ไหมอะ
อาเปาขายกันคินนิ่งให้ใครอะครับ
เออ MG ครับ MG
ทำไมถึงขายให้เขาที่ไม่ใช่เคสอะครับ
อ่ะนี่พูดตรงๆเลยนะ เมื่อกี้อ่ะผมคุยกับคาร์ดี้แล้วว่าจะขาย KS แต่เมื่อกี้อะพูดตรงๆเลยคือผมโดนขู่แป๊บเดียวเดี๋ยวโทรไป ขอสองนาที
ไอ้งั้นยังไงบอกด้วยนะคะ
ดินโซ่นี่ใช่ปะพ่อค้าตลาดไทยอ่ะ
คือคือเขาอะ MG จะเอาห้าแสนห้าแต่ถ้าเราเอาห้าแสนห้ามันไอ้นั่นไปปะก็ต้องรอรอเขาต่อรอเขาโทรมาเดี๋ยวหนูรอเขาโทรมา
มันติดหนี้ไงไอ้
อ่าอ่าเข้าใจ
ถ้าไม่ติดหนี้ถ้าถ้าไม่ติดหนี้ไม่ซื้อไม่ไม่สู้ราคาหรอกเอาตรงว่าว่าไงเสนอมาเสนอมา
เขาบอกว่าสี่แสนร้อยถุงเสียว่าคุ้มป่ะในสถานการณ์
มัน มันจะตกมันจะตกถุงละเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันไง
ปูนถุงละสี่พันเลยเหรอ
ใช่
แต่มันเป็นเงินดำอ่ะ
เรา เราคุ้มหรือเราไม่คุ้มอ่ะ
เขาก็คุ้มเราไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันเป็นเงินดำไง
พี่พี่เฮงทักมาบอกว่าแมรี่พี่เสนอก่อนนะการคินนิ่งคืองั้นเราก็ต้องบิดเพิ่มมาดิหรือว่าจะพอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่
ใคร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 เสนอ
พี่เฮงทักมา น่าจะ MG มั้งเขาบอกก็ถ้าพี่เฮงทักมาก็น่าจะ
อ๋อ
MG แหละ
เอาไงดีวะคิมไอ้เหี้ย
เอาไงอ่ะแล้วแต่พี่
จะเอาไหมล่ะ
อืม
มึงไม่เอากูเอาเองอ่ะ
ถ้าพี่ถ้าไม่ถ้าพี่พอใจกับสี่พันพี่ก็เอาไปไอการคิดนิ่ง ไม่ต้องสู้ราคาแล้วปล่อยมันไป
งั้นก็ให้เขาก็ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนเขาเขาเอาเขา
งั้นงั้นหนูบอกพี่เฮงว่าพี่เฮงเอาไปเลยนะ
ได้แล้วเราค่อยขายปูนถุงละสามพันห้าเอาอยากซื้อก็ซื้อ
คือหนูต้องทำไงเนี่ยโอ้คือไม่รู้ว่าเห็นพี่เขาก็อยากได้ก็
อ๋อ
ฮัลโหลครับ
สุขุมวิทได้ไหม
ไม่ไม่พี่พี่อยากขายให้ใครพี่เลือกเลยก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือไม่ได้กดดันใช่ปะ
ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันก็เห็นเขาเขาเสนอก่อนแล้วแต่พี่เลย
ลืมไปว่ากูตายเอ้ยฟื้นละ
จริงแหละ
อะไรนะคะ
คือกูถาม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
เท่าไหร่
อ่า
รอตอบ
อืมไม่เป็นเนี่ยคนคนคุยไม่อยู่ด้วยใช่ปะก็จะคุยเรื่องปูนด้วยไง
เอาสี่ร้อยห้าสิบเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหารแป้งก่อนแมรี่ได้กี่ถุง
คนคนคุยเรื่องปูนไม่อยู่
มันมันเขาเอาสี่ร้อยห้าสิบเคอ่ะแล้วก็ทั้งหมดเลยเนาะ
ก็
ใช่
ได้อันนี้ได้มาสามถุง
เมื่อกี้สี่คนสี่สี่สี่หารเขาคนเอ้ยถูก
ไหน
ไม่ไม่อันนี้พี่เลือกเองเลยจริงๆคือแบบมันอยู่ที่พี่ตัดสินใจ
แล้วอ่ะ ใช่ใช่แมรี่เออพี่ฝากบอกเขาหมายถึงว่าไม่ต้องคุยเยอะคือให้เขาเลือกเลยจบราคาเท่ากันอ่ะแล้วแต่เขาจะเลือก
เลือกเลยเลือกเลยราคาเท่ากันแล้วแต่พี่เลยครับ
เราไม่ซีเรียส
อันนี้อันนี้ไม่ได้กดดันจริงๆเพราะว่าคนนั้นก็คนรู้จักเหมือนกัน
เราจะได้รู้ว่าเขาท่าทียังไงเวลาเราขายซื้อของขายของด้วย
ใช่เหรอเขารู้จักไหมได้วยเหรอ
ใช่ใช่รู้จักเหมือนกันถ้าถ้าเป็นเขาทักมาแล้วแหละ
ไม่ได้สรุป
ไอ้เหี้ยหนู รู้สึกไม่ดีเลย
ฮะอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็มันจะเอาสี่ร้อยห้าสิบถุง แต่มันบอกว่าร้อยถุงต่อสี่แสน
มัน
แต่มันจะให้แค่ร้อยถุง
มึงเอาเบอร์มาดิเดี๋ยวกูคุยเอง
เดี๋ยวไปเลย โอ้
สี่สี่หกเก้าเก้าเอ้ยสี่เออสี่สี่หกเก้าเก้า
ย
ต้องการสี่แสนห้าแต่เชี่ย
อืม ไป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 เช็คจุดยาไปเช็คจุดยา
<laughs> ต้องตอบพี่เอง
เราว่างัดได้
แม่แบบ MG ก็คนรู้จักอันนี้ก็พี่ก็อยากได้ ลำบากใจไปหมดแต่ว่าเขาก็เอาก่อนก็ให้พี่เขาเลือกอะตามสบายเลย
เดี๋ยวพางัดไอ้เนี่ยเนี่ยผมเจอไอ้เนี่ย ถุงงัดบ้านมีคนรับซื้อถุงละสองหมื่น
ได้งานบ้านได้
ถุงถุงละสองหมื่นสามนะถุงงัดบ้าน
ฮัลโหลครับคิม
เดี๋ยวกูพาขาย
มีใครเห็นภูผาปะ
เอาเลย ยกให้
อืม
KS เลยหลังนี้
ยังไม่เข้าเมืองเปล่า
แล้วเหรอ
ไม่ไม่ครับก็
เออ พอแล้วว่าตำรวจอะง่วงนอนแล้วด้วย
น้องน่าจะยังไม่มาน่าจะไป
ผมก็ว่าไม่พอแต่ผมยืนเหม่อ
โอ้ยพี่ลิฟ เหมือนอาเปาจะคุยด้วย
เราจะมาโอนรถให้มัน
ไม่ไม่พี่ลิฟอาเปาจะคุยด้วยพี่ลิฟเป็นคนดีลปูนกับอาเปาหรือเปล่า
สี่ร้อยโลใช่ปะ
ดิวไว้เอาเสียรถ
ให้ผม
โอน
ดิ
เลือก
เดี๋ยวโอนไว้
วไว้ครั้ง
ก็ได้นะหมายถึงว่า
โอน
หนึ่งแล้วแต่ดิวใหม่ไม่ได้ดิว
แต่ว่าพี่นนท์บอกว่าตอนนี้ปูนเริ่มจะมีพอ
เดี๋ยวโอน
ใช่ดิวไปนานแล้วอันนั้นอะ
จะไปคุยใหม่หรือเปล่าเห็นเขาอยู่พอดีมั้งตอนเนี้ย
เออลองโทร
ได้โอเค
ไอ้เปล่า
โอ้พี่รีบแล้วก็มีเรื่องเล่าอีกรอบหนึ่งคืออะไรนะเซตอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
ที่มันห้าแสนการคินนิ่งอะคือเหมือนอาเปาอะเขาเสนอขายแต่ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเป็นอาเปาพี่มาโคตรก็ติดต่อไปหนูก็เลยติดต่อไปรู้จักใช่ปะไอ้นี่ไงเจอละ
เนี่ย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 
นั่นแหละเห็นปะล่ะ
อันนี้ แล้วแล้วทีเนี้ยก็หนูก็เลยทักไปแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนมีคนในนั่นไปห้าแสนห้าแล้ว หนูก็เลยบอกเขาว่า หนูก็อยากได้เหมือนกัน
แล้วเขา
แล้วแบบ
ไม่
ขายให้ใคร
คือเหมือนเขาพูดว่าเป็น MG
สรุปเขาเลือก
แล้วคือเขา
แล้ว
ขายให้
ให้
ไม่ไม่
เอ็มจี
เอ็ม จี
ไม่ตอนแรกหนูไม่แน่ใจว่าเป็น MG หรือเปล่าแล้วทีเนี้ยพี่เฮงเขาก็ทักหนูมาในเมือง แล้วเขาก็พิมพ์มาว่าแมรี่พี่เสนอซื้อก่อนนะน้องการคิดนิ่งหือแบบนี้
ว่า
แต่หนูก็ไม่อยากมีปัญหาหนูก็เลยบอก
นี่ไงฉันฉันถึงถามไหมว่า
สติกองหลังมาโคยังไม่จบใช่ปะ
เธอเอาปูนไปดิวทองใน
ยังไม่ได้กอก็ยังไม่ได้จบ
rate เท่าไหร่
อันนี้ฉันดิวแค่กับน้องบีมไม่ได้ดิวแกงอะ
เพราะว่า น้องบินอยู่แก๊งไหน
โลเปสแต่น้อง
อยู่แก๊งโล
ใช่
อะไม่
เปส
มันคือเป็นมันคือในนามดิวแก๊งเธอสุดท้ายเขาอยู่ในโลเปสมันคือในดิวของโลเปส
ไม่ได้ น้องทำส่วนตัว
มันคือแก๊งเธอน้องถ้าตราบใดที่ไม่เป็นประชาชนทุกอย่างคือเรื่องของแก๊งหมด
เอาจริงอะถ้าขับรถ
อุ๊ยแต่ถ้าเขาวหลังเดียวปูนเดียวกับหนูนะเดี๋ยวหนูเผื่อไปทำ
แต่น้องคือทำทองส่วนตัวทำเองคนเดียวหมด
แล้วหน้าเดียวกับหนูนะอยากได้
สุดท้ายผลประโยชน์มันคือเป็นแก๊งรวมไง
เพราะคน คนที่ดิวแก๊งคือคาร์ดี้แต่ฉันอะหยุดดิวคาร์ดี้ไม่ได้ดิวคาร์ดี้
ไม่มาจบปูนกันเหรอ
แล้วแล้วต่อนะ
หมูมันเกิดแล้วนะ
แล้วแล้วทีนี้ พี่อาเปาก็เลยโทรมาบอกว่าเหมือน feel แบบเจอเขาเหมือนแบบมามาที่แบบมาหาพี่อาเปาอะ นั่นแหละแล้วพี่เฮงก็ทักมาก็เลยมั่นใจว่าเป็น MG หนูก็เลยแบบให้เขาเลือกว่าก็แล้วแต่พี่เลือกเลยว่าจะเอาใครเพราะมันไอ้นั่นเท่ากันแต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าเขาเสนอห้าแสนห้าก่อน แล้วแก๊งเราก็เลยบอกว่าไม่ได้แบบ
เขาถึงไม่เอามาขายแก๊งเราตรงๆงงวะ
ต้องการขนาดนั้น
คือเหมือนตอนนั้นก็เคยเกริ่นพูดไปแล้วป้าบอกให้เอามาขาย
ก็เขา เขาบอกว่ามันดึกแล้วเขาอยากได้เงิน เขาบอกว่าเขาอยากได้เงิน
ไม่แต่ทำไมเขา
นี่นี่ว่าไม่เกี่ยวว่ะคือนี่ไม่มีสักที่ข้อความเลยนะเว้ยเข้าใจปะแล้วหนูได้รับข้อความไหม
ไม่มีไม่มี
อ่ะแต่คาร์ดี้ก็อยู่แก๊งนั้น
ไม่เคยคุยกับคนชื่ออาเปา
ไม่แต่ เข้าใจปะแต่คืองงว่าทำไมถึง ไม่มาหาทางเราก่อนเข้าใจปะ
อุ้ยขอโทษ
หรือว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่ก็แบบเออพูดมา
แต่เขาพิมพ์มากับหนูตอนหลังจากที่เขาขายไปแล้ว
สรุปคือเขาขายให้มังกรฟ้าใช่ปะ
เขาขายให้ MG เขาบอกว่าขายไปแล้วนะเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามีอะไรจะทักขาย
เอางี้
อ่ะ
ให้ก่อนเลย
หลังจากนี้กูก็จะไม่ดีลกับโลเปสแล้วเหมือนกัน
เอางี้นั่นแหละที่พี่บอกคือที่จริงมัน
ถ้างั้นอะ
ใช่หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไร ที่ ใช่ที่จริงมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้วนะดิวราคาอย่างเงี้ย
เขาอยากได้เงินเฉยๆแต่ก็นั่นแหละก็จะได้รู้
ไม่มีการอยากได้เงินเฉยๆอันนี้คือหนูแบบไม่พอใจอย่างมาก
ไม่ไม่หมายถึงที่
พี่รู้ป้า
อันนี้หนู
พี่จะบอ
หนูดิ
พูดเลย
กว่า
วทองกับโลเปสอะคือในราคาแบบปูนแค่สามพันเว้ยคือแบบช่วย
ใช่ขาย
ไม่แต่
สุดๆแล้วอะ
ปูนหนูขายปูนหนูก็ให้ราคาถูกไม่มีคนขายให้เขาหนู
คือช่วยสุดๆแล้วอะ
ไม่ไม่พี่ยังพูดไม่จบใจเย็นๆทุกคน
ก็ช่วย
คืออย่างนี้นั่น
ไม่คืนนี้หนูแบบไม่โอเคจริง
ใช่ก็นั่นแหละก็จดไว้นั่นแหละมันมันเห็นธาตุคนไงแค่นี้แหละที่จะบอกก็
เออ
มันมันก็ไม่ขนาดนั้นคือเขาบอกว่าเหมือนไม่มีคนอยู่
นั่นแหละก็พอ
ไม่คือโอ้ อย่ามาอย่าพูดเลยว่าไม่มีคนอยู่อ่ะ
อืม
อย่า
คือคือตอนที่ อยากได้ปูเหลืออะไรอ่ะไม่มีคนอยู่อ่ะก็คือหาทุกวิธีทางที่ที่ติดต่อถูกต้องปะ แต่เนี้ยได้เหมือนแบบไม่สนใจเราสังงั้นอ่ะทางนั้นที่แบบ โหไม่รู้ว่ะ
รู้นิสัยคนไง
เข้าใจปะ คือเราถ้าถามว่าเราช่วยไหมเราก็ช่วยเขาไปเลยไอ้เหี้ยหนูตอนนั้นน่ะหนูจะขายปูนสามพันห้าหนูยังขายได้หนูขายให้เขาสองพันแปด ตอนนั้นน่ะ คิดดูดิ
อืม
โอ้โหหนูตอนแรกหนูหนูว่าปิดการขายปูนไปแล้วไม่ขายอ่ะหนูก็ขายให้อ่ะ หนูเอาไปแลกทองทั้งที่หนูไม่รับแลกแล้วอ่ะหนุนดิวไปแล้วอ่ะหนุนอยากช่วยอ่ะนี่ก็เอาปูนไปให้อีก
โอ้แต่ดิวปูนอ่ะ
ทั้งที่ที่ทั้งที่จะเอาไปขายอ่ะสามพันห้าก็ได้อีก
ถูก
แต่ดิวปูนหนูเป็นพยานจริงๆนะเพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่เข้าแก๊งแล้วพี่ลิฟก็ขายหนูเสร็จแล้วพี่ลิฟก็เก็บไว้ขายโลเปสอย่างเดียวและโลเปสก็ทักตลอดเวลาเลยแบบถามหาพี่ลิฟถามหาคนในแก๊งตลอดเวลา
แต่เนี้ยคือช่วยเขาช่วยแล้วก็ช่วยอีก ก็ไงถึงบอกว่าตอน จะเอาปูนอ่ะถามหาได้ตลอดเวลาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนถามคนนู้นคนนี้
ขนาด อืม ขนาดราคาขึ้นพี่ลิฟยังเก็บไว้ให้เลยอะ
แต่อันเนี้ยคือไม่มีไง ก็ใช่ไง ถึงบอกโหนี่นี่ไม่เคยช่วยใครสุดๆเลยนะเนี่ย
ไอ้หนนส่งส่งได้เลยป่ะเอาของมาแล้ว
ได้เลยครับ
หรือว่าพี่ลิฟจะลองคุยก่อนไหมเผื่อฟังความหนูข้างเดียวแล้วมันไม่ค่อยโอเค
อ่ะ รีมัส อันนี้รีมัสนะจดด้วยนะ
ไม่เราต้องเก็บเราต้องเก็บฐานลูกค้าที่ขายชิ้นส่วนปืนไว้ให้เราด้วย
นี่อันนี้คือทองพันแท่ง
อย่างมากก็บอกมันไปเลยว่าในเมื่อ เรื่องมันแบบมันเกิดไปแล้วก็แบบ รอบหน้าก็จะไม่สามารถขายปูนราคาพิเศษให้ได้แต่ก็ขายให้
แต่ไม่แต่คือกู
อันนี้
อะไรอย่างงี้ปะ
งงว่าคือแบบ
เงิน
ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะอันเนี้ยกูเริ่มสงสัยในตัวแบบตัวกูแล้วก็คือแบบมึงคือ MG กับ KS อ่ะกูไม่เห็นว่ามันเลือกยากตรงไหนเลย
แต่แต่คือมันก็อาจจะที่เขาดีลก่อนเขาก็อาจจะเห็นว่าแบบเออเป็นลูกค้าแหละมั้งแต่ก็หนูเข้าใจเรื่องฝั่งพี่ลิฟนะเรื่องปูนอะ
และเราอ่ะเราเป็นอะไรอ่ะแบบเราอ่ะเราเป็นอะไรเรา
จดนนนนจดแล้วใช่ปะ
เออหนูผิด
เป็นอะไร อ่ะอ่ะเราเป็นอะไรฉันแบบถามแค่เนี้ย
ถูกแล้ว
เห็นเห็นเราเป็นอะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะ คือฉันมองเขาเป็นแบบอ่ะแก๊งเพื่อนอ่ะอ่ะถ้าพูดตรง
มางานร้านก็ไม่เอาเรื่องเลยนะเว้ยจริง
ๆเนี่ยคิดดูดิ
ๆมางานโดนไปตั้งกี่ร้านแล้วอะมางานร้านอะ
ฉันอ่ะ ไอคนนั้นมันใครที่มันมางานร้านนะมันโดนเรียกของโลเปสเอาโลเปสโดนแหละกูให้เอาของคืน ไอคนนั้นมันโดนไปตั้งกี่เท่าไหร่ เหล็กตั้งเอาแร่ไปตั้งเท่าไหร่แก๊งนั้นอ่ะคอยหมั่นปะ โลเปสกูให้คืนกล่อง คิดดูเอา เนี่ยคือที่ต่างเว้ยเข้าใจไหม ก็ก็แหละถึงบอกกลัวแก๊งอื่นแต่ไม่กลัวแก๊งกู
แต่เรื่องปูนนี่จริงๆแบบเราควรขายให้คนอื่นได้ราคาดีกว่านี้เยอะเลยอะทั้งสามพันถุงปะ
นั่นแหละ ก็ หลังจากนี้หล่ำทำอะไรไม่ห้ามและตามใจเลย จะได้กลัวแก๊งกูบ้างถ้างั้น
เปเปลองคุยไหมล่ะเขาน่าจะอยู่นะ
ถ้าดิว ดิวหน้าก็คือจะราคาชาวบ้านแล้วนะ
เรียก เอาไงเรียกมาคุยไหมจะได้คุยให้
เรียกใครเรียก เรียกเข้า
โทรให้
พูดแล้วหัวจะปวดไอ้เหี้ยทำไมวะไอ้เหี้ยเราไม่น่ากลัวกว่า MG ตรงไหนวะกูอยากจะถาม
ไม่ลองคุยให้ให้หาย
อ่ะ
วะ
ไม่ลอง
ไม่เรียกมาคุย
อ่ะเดี๋ยวหนูโทร
คุยให้หายข้องใจดู
ดีกว่าลีฟอย่าเพิ่งคิดไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรเดี๋ยวหนูโทรให้แป๊บนึง
ไหนเรียกมาคุยเลยอยากคุยเลย
เรียก เรียกมาคุยให้หายข้องใจดีกว่าเออไปไป
ไหนเคลียร์เลยเนี่ยอยากฟังเหมือนกัน
ฮัลโหลอยู่ไหมคะ
มันอาจจะบิดราคาสูงมาตั้งแต่แรกแล้วเราบิดราคาต่ำเอง
ทำอะไรอยู่หรือเปล่า มามาคุยที่ทองหล่อได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคค่ะเจอทองหล่อ
ไหมด่วนไหม
คือเขาไม่มองเห็นแบบที่เราช่วยเขาเลยนะเว้ย
เออก็ ก็นิดนึงค่ะมาเลยได้ไหมอะ
เลย
ถูกปะล่ะหนนเออหนนคิดดูดิไอ้เหี้ย
โอเคค่ะ หนูทำท่าเลยวะไอ้เหี้ย
เราช่วยเขาโคตรเยอะอะไอ้
แคนเซิลท่ายังไงวะ
อ่ะหนนคิด
แค่เรื่องเรื่องดิ
โอเค
ดูถ้า
วทองอะตอนแรกหนูบอกว่าจะแบบตอนเนี้ยทองว่าปูนอะมันสามพันสี่ละแต่หนุนก็ให้ราคาแบบทองกับปูนอะปูนแค่สามพันเองนะเว้ย
ใช่ไง ก็ใช่ไงถึงบอก
ช่วยน้องมันอะ
คิดดูถ้าน้องบินอะไม่อยู่โลเปสอะคิดว่าจะได้ดีลนี้จากถนนปะก็ไม่ได้
เยแอนอันมาละ
เย็นใจเย็นใจเย็นฟังก่อนรอเขามาก่อน
ถาม
สีนั้นไม่ได้เหรอสีนี้จอง
เอาเป็นว่าตอนนี้ reset ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูคุยกับพี่เปาให้พี่เขาอธิบายโอเคปะ
ฮะ อ้าว
อ่าให้เขาอธิบาย
พี่ดิวปะ
ใช่หรอ
ก่อน
เนี่ยพี่ดิว
เนาะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยก่อนแล้วรอเขาอธิบายแล้วพี่รีบค่อยพูดนะ
เออเออเออให้เขาอธิบายก่อน
ว่าไงโจ
เพราะว่าเขาคุยกับหนูใช่ใช่ก็นั่นแหละ
ไม่ก็ละ เพื่อนเล่าให้ฟังไงน้อง
ไม่โกนี่ ตึงปะล่ะ
จอดรถกันดีๆได้ปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
คุณอาเปาพี่อาเปาที่
อยู่กันครบเลย
เออเรื่องดีลอะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
ขอปิดขอปิดเสียงนะ ต้องปิดเสียงไหม
ครับปิด
ผิดก็ได้ครับงูพิษงูเห่ามันเยอะครับ
แล้ว แล้วแต่ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ
ผิดก็ได้ครับ
ไม่ถึงปิดเสียงเลยไม่ต้องปิดก็ได้คือที่เดียวกับหนูอะเรื่อง เรื่องที่เป็น MG อะคือยังไงแล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นหนูที่แบบดีลกับพี่อะ
พี่คุยมือถืออยู่มั้งแล้วเขาขับรถมาหรือเปล่า
คือเขาทักข้อความมาหาหนูอะ
ใช่เหรอพี่พี่อ่ะพี่พี่คุย
เขาพิมพ์
พี่คุยกับแมรี่อยู่พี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 ่ยังไม่ได้บอกนะว่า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 ไปจะเสริม
เขาพิมพ์มาหาหนูว่าแมรี่พี่เสนอซื้อก่อนนะน้องการคิดนิ่งตอนแรกหนูก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็น MG หรือเปล่าแต่ว่า พี่บอกว่าเป็น MG ใช่ไหมหนูก็ไม่แน่ใจแต่คนที่ทักมาก็คือคนใน MG ตอนนี้อะ
เมื่อกี้อ่ะตอนตอนตอนที่ที่ที่เออ แมรี่จะได้ยินไหมตอนที่พี่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปคุยมือถือแป๊บนึงอ่ะ
มาที่พี่บอกว่าเขามาหาพี่แล้วคือยังไงอะคะ
อ่ะ คือเขามายืนเฝ้าอยู่แล้วพี่อ่ะพี่บอกว่าแป๊บนึงนะครับแล้วพี่ก็บอกแมรี่ว่าเดี๋ยวพี่พี่พี่ก็พูดว่าเดี๋ยวไปคุยมือถือแป๊บนึงแล้วพี่ก็เดินออกมา พี่พี่ไม่ได้พูดชื่อแมรี่นะอันเนี้ยพี่ไม่รู้
อ่า
ยัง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 
ว่าเขาขับรถมาได้ยินหรือเปล่าไม่ได้พูดเลยว่าจะขายให้ใคร
แล้วแล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นหนูอะ
อันนี้พี่ไม่รู้จริง
แล้วก็
ๆไม่ได้พูดเลยนะไม่ได้พูดเลยว่าว่าว่าจะขายให้แมรี่
อืมแต่เขาทักมาหาหนูไงหนูก็เลยงงแล้ว
ได้ครับ
เรื่องมันเป็นยังไงอะคือแล้วตอนแรกคือถ้าเกิดว่า
เออห้าทีครับ ครับ
เอ่อ ถ้า พี่ทำไมพี่ถึงเลือกเขานะ
ไม่อ่ะเออ อ่ะเรื่องเรื่องอะไรช่างมันแล้ว
อ่า
อาเปาขายกันคิดนิ่งให้ใครอะครับ
เออ เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี
ทำไมถึงขายให้เขาที่ไม่ใช่เคสอะครับ
อ่ะนี่พูดตรงๆเลยนะเมื่อกี้อ่ะผมคุยกับ คาดีแล้วว่าจะขาย KS แต่เมื่อกี้อะพูดตรงๆเลยคือผมโดนขู่
แล้วพี่ไม่กลัวพวกหนูแบบ ขู่เหรอ
อืมไม่คือคือพี่ว่าสลิปก็รู้อยู่แล้วว่าพี่อะถ้าเกิดเคสอะพี่ขายได้ทุกอย่างที่พี่มี แล้วก็ไม่กลัวขาดทุนด้วยพร้อมขายให้ แต่ณณนาทีนั้นเมื่อกี้อะคือ คือน้ำน้ำเสียงไม่ใช่แล้วอะเขาเขาคือ คือโดนตีอะเออง่ายๆคือเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ขายโดนตีแน่นอน
ได้ได้ครับพี่ แต่ว่ามันมี story ไม่ได้นะรู้ใช่ไหมเดือนเนี้ย
มันมีได้
เชื่อดิก็คน
ไม่มันต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายแต่พี่ไม่ยินยอมมันก็มีไม่ได้ในเดือนนี้
อืมก็ถูกแต่แต่สุดท้ายแล้วผมผมว่าสลีปก็รู้อะว่าว่าคนมันจะเอาอะถูกปะล่ะ
เออเหรอมีได้เหรอไม่รู้
พ่อมึงสิอีสัส
คือผมว่าเคสอะเคส
พูดดีๆจะได
เคสอะเคสอะเคสอะรู้อยู่แล้วว่าว่าว่าสำหรับพวกผมอะผมขายได้ทุกอย่างอะถ้าผมมีจริงๆอะ ว่าล่ะผมยอมขายผมยอมขายขาดทุนด้วยซ้ำอะ
ไม่ พี่อันหนูพูดตรงๆนะ คือครั้งที่แล้วอ่ะหนูอะว่าหนูอ่ะบอกพวกพี่ไปว่าถ้ามีชิ้นส่วนปืนเหลืออะไรให้ขายพวกหนู
อืม ถูก
ก่อนแต่หนึ่งพี่โพสต์ขาย สองพี่เลือกเขา สาม ถ้าพูดตรงๆเหมือน พี่กลัวพวกเขามากกว่าหนูซะงั้นทั้งที่พวกหนูอ่ะก็ช่วยพี่ไปตั้งเยอะ
คือ
ขายปูนให้ราคาถูกกว่าตลาด เยอะมาก ทั้งที่ไม่มีคนขายปูนเลย
คือแบบ คือแบบนี้สลีปคือพี่ไม่ได้กลัวเขาแต่ถ้าหน้านาทีเมื่อกี้อะถ้าเขาจะซื้อเรื่องอะถูกปะล่ะพี่ก็โดนเคสก็ทำอะไรเขาไม่ได้ถูกไหม
จอดดีๆดิ
คือเมื่อกี้อะพี่คุยพี่คุยกับคาร์ดี้แล้วด้วยซ้ำว่าเออจะขายให้เคส เพราะเมื่อกี้กำลังจะโทรบอกแมรี่ว่าเดี๋ยวสรุปเออเดี๋ยวขายให้แมรี่ แต่แต่สิ่งแต่สิ่งแรกที่เขาเดินมาคือ เขามาหัวเสียใส่เลยด้วยซ้ำอะแล้วแบบคือน้ำน้ำเสียงอะถ้าถ้าได้ยินจริงๆอะคือเขาจะตีอะ คือไม่คือไม่คือไม่ใช่ว่าพี่กลัว MG มากกว่ามากกว่าไม่เออแม่กว่าเกียวสวย แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเขาตีอะ พวกพี่ก็โดนตีเต็มๆอ่ะ
แต่แต่เขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าพี่คุยอะไรกับหนูบ้างหนูไม่เข้าใจอันเนี้ยแบบเราจะมาขู่ทำไม
อ่าอัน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 นี้อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้
เพราะว่าหนูคุยกับพี่แค่สองคนแบบอยู่ในสายกันอะแล้วหนูขับอยู่บนรถอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ คือ คือเขา คือเขาคือเขาไม่ไม่ได้คือที่เขามาขู่อ่ะเขาเขาไม่ได้ขู่ว่าเรื่องเรื่องขายให้เกียวสวยนะแต่เขามาขู่ว่าแบบเออ ไหนเขาเขาเป็นคนทักมาแล้วแล้วทำไมทำไมเขาเขาไม่เขาไม่ยอมขายเขาก่อน
พี่ พี่ฟังหนูดีๆนะ ชิ้นส่วนปืน ไม่สามารถนำไปทำ story ได้ห้ามทำการขู่เข็นห้ามทำการซื้อขายที่เจ้าตัวรู้สึกขู่เข็นในการทำ story ถ้าสมมุติ อะ สมมุติเขา อ่ะพี่ขายให้หนูแล้วเขาไม่พอใจอ่ะเขาไม่สามารถทำ story ใดๆ ที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเขาไม่พอใจในการที่พี่ไม่ขายชิ้นส่วนปืนให้นะ คือถ้าต่อให้เขาซื้อเรื่องอื่นแต่พี่รู้สึกแบบว่า ต้นเหตุมันมาจากชิ้นส่วนปืนนั้นหรือเปล่ามันสามารถ อันนี้ได้นะหนูพูดตรงๆเพราะว่ากฎเนี่ยมันร้ายแรงมาก
แต่เรื่องปูนหนูยืนยันเลยว่าพี่ลีฟแบบใจดีกับพี่มากๆเลยนะเพราะว่า
ใช
มันราคาขึ้นแล้วแบบพี่ก็ทักมาตลอดอย่างเงี้ยตอนแรกก็จะไม่ขายให้แต่ว่าก็เห็นว่าแบบเออเป็นทางแก๊งใหม่เป็นอะไรแบบเราคุยกันได้อะพี่ลีฟก็แบบใจดีมากๆแล้วก็แบบยอมเอาปูนในแก๊งอะ
่
ขายให้พี่ทั้งที่แบบแก๊งเราก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นในตอนเนี้ย คือทุกคนมันแบบไม่ใช่แบบแค่แก๊งหรือว่าอะไรอะมันขาดหมดพี่นึกออกไหมปูนอะมันหายากมากๆเลยอะ
มันก็ได้เสียเหมือนเสียน้ำใจมากๆที่แบบอย่างหนูดิวปูนกับน้องน้องบินอ่ะหนูก็ดิวให้ในราคาถูกนะปูนแบบคิดแค่ราคาสามพันทั้งที่ตอนเนี้ยปูนมันก็ราคาสามพันสี่สามพันห้าแล้วอ่ะ หนูก็คิดให้ในราคาถูกเลย ตอนนี้ปูนแกงก็ไม่มีละ
ใช่เพราะเรื่องปูนหนูเย็นจริงๆแบบหนูซื้อกับพี่ลีตั้งแต่หนูยังเป็นประชาชนอะแล้วพี่เขาก็แบบเก็บให้แก๊งพี่เพราะตอนนั้นหนูก็แบบช่วยหาขายแล้วราคามันขึ้นพอดีพี่เขาก็ยังเลือกที่จะเก็บให้พี่อยู่อะ แล้วก็เรื่องงัดร้านอีกอะ พี่เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับใช่
เนี่ยค่ะพี่จริงๆจริงๆหนูก็ไม่อะไรหรอกแต่แต่ถ้าสมมุติมีแบบ ที่มีชิ้นส่วนครั้งหน้าอีกอ่ะ หนูอยากให้พี่อ่ะแก๊งพี่อ่ะติดต่อแก๊งหนูก่อนเป็นแก๊งแรกถ้าเราจะทำธุรกิจกันต่อ แต่ถ้า หนูมีข่าวแบบรู้มาอีกว่าเออหนูไม่ใช่ตัวเลือกที่หนึ่งในใจที่พี่จะทำธุรกิจด้วย หนูก็ไม่รู้จะ ดีลต่อทำไมพี่ get feel หนูไหม
เข้าใจครับคิดเห็น
ใช่ ใช่ค่ะหนูก็เท่านี้แหละที่หนูแบบอยากบอกอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วก็เรื่องแบบคนที่อยู่ดึกอะ พี่ถามเอสก็ได้แบบหนูก็อยู่ตลอดแก๊งหนูอะมีคนอยู่ดึกตลอดอยู่แล้วนะ
มันขายไปแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้
ใช่ค่ะ
ถ้ามีก็ติดต่อมาก่อนก็ได้ครับ
ครับรอบหน้าเดี๋ยวผมติดต่อมา
ครับโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือ คือนั่นแหละครับมัน
โพสต์เทนก็ได้ค่ะพี่อาเปา
มัน คือตอนนั้นตอนนั้นมันมันมันพูดถึงพูดตรงๆอ่ะมัน
อ่ะ
มันไม่รู้จะทำไงอ่ะนึกออกปะล่ะมันพอพอแบบมาถึงก็เขาเขามาแข่งใส่เลยอ่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองไปเคลียร์กับทางนั้นต่อว่าทำไมต้องแบบ
ด้วยความด้วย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 ความด้วย
มาขู่ใช่ปะเขามาขู่แมรี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ว่าเรียกคุณหรือเปล่าเขาเขียนว่า แมรี่พี่เสนอซื้อก่อนนะน้องกันคินนิ่งคือหรือว่าอาจจะบอกเฉย
ก็มาตัดหน้านั่นแหละ คือตอนเนี้
คือ
เดี๋ยวให้หล่ำ
ยมันเหมือนมาตัดหน้า
คือคือ
ไปคุยอันนั้นอะ
ซื้อเราแล้วอ่ะ
แบบนี้ครับคือทีแรกอ่ะทีแรกอ่ะเอ่อ คนทักมาเต็มเลยเขาอ่ะเขาว่าทักมาคนแรก แล้วทีเนี้ยผมก็ผมเขาตอบเขาเสนอมาว่าห้าแสนผมก็ถามว่าผมก็เออผมก็บอกว่าไม่ไหวอะเพิ่มหน่อยห้าห้า แล้วทีเนี้ยเขาตอบว่าได้ได้แต่ผมก็ไม่ได้ตอบนะว่าว่าผมยืนยันว่าเขาจะขายให้เขาอ่ะแล้วก็ไม่รีบโทรมาเลย ผมก็เลยคุยกับแมรี่ก่อนเมื่อกี้ ผมผมทิ้งทุกคนตรงนั้นเพื่อคุยกับแมรี่อ่ะผมว่าแมรี่ก็น่าจะรู้ว่าผมคุยตั้งกี่นาทีเมื่อกี้กับแมรี่อ่ะ ผมยืนคุยกับแมรี่เออ
ๆหนูแค่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าเป็นหนู
แล้ว เอออัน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 นี้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่ไม่ได้บอกว่าแมรี่
ใช่จริงๆหนู หนูไม่อะไรหรอกแต่หนูแค่งงว่าทำไมแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องทักมาขู่อ่ะไม่ไม่เข้าใจในตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะหนูให้ลำไปคุยดีกว่า น่าจะโอเคสุด
นั่นแหละมัน นั่นแหละเออนะพี่พี่ก็ขอพี่ก็ขอโทษด้วยที่ที่ไม่ไม่ไม่ได้มาขายเคสก่อน
โนให้โนแคปให้อ่านดีกว่าเผื่อไม่ตรง
ช่างมันครับช่างมันมันผ่านไปแล้ว
ได้ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่อันอันนั้นมันขายไปเราแต่
แล้วมันก็ผิดที่พี่ด้วย
อืม
หนูแต่หนูก็เข้าใจว่าแบบเออตรงนั้นพี่ก็แบบโดนขู่อะไรเงี้ยแต่ก็
ใช่มันมันด้วยความที่เราเป็นแก๊งเล็กอ่ะมันเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ใช่หนูก็เข้าใจ
แล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยพี่พี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยเอาพูดตรงๆที่พี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยเรื่องเรื่องของชิ้นส่วนปืนนะว่ามันต่อ
ใช่อันนั้นอันนั้นหนูเข้าใจ
story ไม่ได้
ใช่ทำทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเพราะพี่พี่
มัน
มันโดน
พี่
ส่งแช
แดง
พี่ไม่เคย
ทให้ดู
โดน
ขาย
ได้ใช่ป่ะพี่ลีฟมันส่งได้ใช่
แดง เหมือนส่งได้ส่งได้ เหมือนโดนแดงโดนแดงรีตัวด้วย กดเนี่ย
อันนี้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 ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่า
ใช่โอ้ยพี่กันหนู
ตั้ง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 แต่ทำมานะ
<laughs> หาซื้อไอ้นี่เล่า
ตั้ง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 แต่ทำมานะขายสลิปอันหนึ่งแล้วก็เนี่ยอันที่สองเนี่ยที่ขายเนี่ยไม่เคยขายเลยชิ้นส่วนปืน
พี่ลีฟอยู่ไหนวะ
ครั้งหน้าราราคาดีไม่กดราคาแล้ว
ใช่เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าถ้าได้มาเดี๋ยวเอาเอามาขาย
เห็นไหมเออครั้งหน้าราคาดีไม่กดราคา
เคสก่อนเลย
ไม่ไม่อันนั้นคือคุยจบไปแล้วด้วย
รับทุกชิ้นเลยปะล่ะหรือว่ารับชิ้นไหน
นี่ไง
อันนั้นจบไปตั้งนานแล้วอันนั้นอ่ะ
พี่เอาเบอร์มาโคไปครับมาโคน่าจะอยู่ตลอด
สามห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับ
แมรี่พี่มาโคตรแล้วก็ใครอีกอะ
ฮัลโหลบิน
ทักทักหาแมรี่ก็ได้ถ้าผมไม่อยู่
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าไงบิน แป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งเข้าวอเดี๋ยวเข้าวอมาเข้าวอมา ได้ได้
อยู่ตลอดเหรอ
เบอร์อะไรนะครับ
เอ็ดมีกลับมาละ อย่าแซะมี
เบอร์เบอร์อะไรนะเมื่อกี้ขอมาอีกรอบ
สามห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้หล่ำน่าจะมาส่งฉันให้หล่ำดู ไปดูด้วยนะอันนั้นอ่ะเดี๋ยวให้หล่ำคุย
ใช่
ฮาร์ดี้เหรอเก็บรถด้านหลัง
เพราะว่าตอนที่คุยงัดบ้านอะ หนูคุยกับคนหมูแดงโทรมาจบไปตั้งนานแล้ว
คาร์ดี้อ่ะคือ
เขาทักมาตั้งแต่ก่อนเจองัดบ้านอีก
คือพูดจริงๆอ่ะว่าเสียงเสียงเสียงที่เจอตอนนั้นอ่ะคือมันมันโอ้โหมันมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เก่งนะไอ้เหี้ยใส่สูทแล้วเก่ง
แบบ ด้วยความที่เราเป็นแก๊งเล็กอะไร เนี่ยถามคาร์ดี้เนี่ยคาร์ดี้ก็ยืนเนี่ยตอนที่เขามา
ครับว่าว่ายังไง
<laughs> ที่เขาเดินมาแล้วเขามาแข่งใส่อ่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆนี่ก็เดินไปพูดแล้วว่าแบบเออ เออ แป๊บนึงนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยพอดีมันมีคนอื่นแบบติดต่อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ได้ติดยังไม่ได้ตกลงอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าใช่แยมหรือเปล่าแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแยมเขาก็จะเอาเลยตรงนี้ก็คือยื่นให้เขาแล้วก็ขายให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่าคือนี่พยายามปัดไปแล้วว่าไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นข้อความเบอร์ไม่มีแบบไม่ได้ถามชื่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปถามมาสิเบอร์อะไรชื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็ได้ความว่าเออมันเป็นเบอร์ของคนในแก๊งเขา เขาก็เลยแบบ พออ่ะเป็นเบอร์อ่ะใช่ใช่เบอร์พอรู้เบอร์ก็เดินกลับมาบอกเขาเขาก็เลยบอกว่าอ๋อใช่ใช่เบอร์แก๊งพี่อะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าอ๋อ งั้นรอก่อนได้ไหมคะพี่พอดียังไม่ได้ติด เอ่อยังไม่ได้ตกลงคุยกับใครอะไรเงี้ยเขาก็เลยทีนี้เขาก็เลยแบบโทรหาเพื่อนเขาแล้วก็บอกว่าใครอยู่ใกล้ อยู่ใกล้คนชื่อแหยมบ้างให้เรียกมาหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วสักพักเขาก็มาเลย แล้วก็นั่นแหละมาแบบ ขอโทษนะครับอันนี้คุณทำผมเสียเวลาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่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 น้ำเสียงคือมันมันไม่ใช่อ่ะนะพูดตรงๆอ่ะ
อ๋อแต่ว่าพี่ไม่ได้พูดชื่อหนูเลยใช่ไหม
มัน
ไม่ไม่ได้พูดชื่อเลยค่ะ
อืมไม่ได้พูดเลยมันแต่มันมันมีแค่มันแค่คุยมือถือตอนนั้นแหละแมรี่
แต่ว่าก็ ใช่อาจจะแบบก็ก็ป้ารับรับสาย พี่เฮงอะแหละต่อต่อหน้าเขาตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบฮัลโหลแมรี่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็
งั้นก็
ทำไมอะเขาเขาส่งข้อความไปอะไรอะ
เขาส่งข้อความมาหาแมรี่
หรือไปทำอะไรอะ
คนคนที่ขู่นี่คือ
ว่าเขาซื้อไปก่อน
ชื่อพี่เฮงปะคะ
อ่า
คือใคร
คนที่มา คนที่มาพูดเชิงขู่ๆอะคือพี่พี่แหยมครับ
อ๋อ
คือเขาก็บอกว่าเออคุณทำผมเสียเวลาเนี่ยผมจะไปแบบ ผมจะไปตกปลาแล้วแต่ผมต้องหยุดตกปลามาแบบมาหาคุณอะไรเงี้ยผมจะมาซื้อคุณอะไรเงี้ย
อ่ะจริงๆยังไม่ได้ดิวได้วยซ้ำ แต่ทำไมถึงต้องมา
ใช่คือคือยัง
อืม
พูดอย่างนั้นน่ะ
คือยังไม่ได้บอกเลยว่าจะขายให้คือยังไม่พูดด้วยซ้ำว่าจะขายให้
ใช่คือยังไม่ได้บอกเลยป้าว่าจะขาย
คือถ้าแบบว่าเออแบบเออพี่ตอบว่าโอเคครับได้ครับเจอเรเบลเนี่ยอันนี้คือเรายืนยันที่เราจะขายแล้วถูกปะล่ะแต่นี่คือยังไม่ได้ยืนยันไง
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นแมรี่ที่ทักไปซื้ออ่ะ
เออแล้วประเด็นประเด็นคือตอนที่ป้าคุยกับแมดดี้ป้าป้าป้าก็ไม่ได้พูดใช่ไหมคาดี้ว่าว่าจะขายของให้คาดี้เอ้ยว่าจะขายของให้แมรี่อะ
ไหมล่ะ
แมรี่โทรมาเฉยๆตอนทีแรกอะที่พูดอะแล้วก็เดินออกมาแล้วก็มาคุยเรื่องเรื่องของกันด้านหลังตอนที่เดินออกมาแล้ว
แหละ
โอ้แล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นหนู
ไม่พี่เปาตอนพี่เปาพูดคุยโทรศัพท์กับหมีอ่ะพี่เปาเรียกชื่อหมีอยู่ไง
ไม่ใช่แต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 ่ไม่ได้บอกเรื่องซื้อขายไง
น่าแต่เขาคงคิดหรือเปล่าเขาคงคิดหรือเปล่า
ตอนนั้นอะ
แต่แต่ก็คือมั่นใจมากเลยเนาะเพราะว่าพูดเรื่องไอ้นี่มาเลยอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออมันซื้อขายไปแล้วก็ช่างมัน
เออช่างมันเถอะ
ยังไงมันก็เอากลับมาไม่ได้อ่ะ
เออครับ ไปฟังกันเถอะ
ตัดตัดจบไป
ไม่แต่แต่ว่าคืออันนี้ต้องแบบว่าอยากอธิบายก่อนเนาะว่าที่แบบว่าเออเดี๋ยวจะหาว่าแบบกลัว
เออ
MG มากกว่ากลัวเคียวสวยเหรอแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ คือ คิดว่าเคียวสวยน่าจะรู้สถานการณ์ของของโลเปสอะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้อยากแบบมีปัญหาหรือว่าไม่ได้อยาก อะไรกับใครอะแต่ว่า แต่ว่าเรามองเคียวสวยเป็นแบบ เป็นเป็นแก๊งที่ดีต่อกันแล้วเราคิดว่าเราแบบจะคุยกันได้อะไรเงี้ยไม่ได้ว่าแบบมองโบหรือว่าอะไรเงี้ยนะคือคืออยากแบบอธิบายให้เข้าใจตรงเนี้ยเผื่อแบบ อาจจะมีแบบบางคนคิดไปทางนั้นอะแต่คือสุดท้ายเราคิดว่ากับเคียวสวยอะในภายภาคหน้าต่อไปมีอะไรอะเราเราคุยกันได้เราแบบ คือทางโลเปสไม่ได้คิดจะแบบ ไม่ดีกับกับเคียวสวยอยู่แล้วอะ อันนี้ต้องพูดตรงๆว่า นั่นแหละตามนั้น
คือเมื่อกี้อะคุยกับคาร์ดี้เลยด้วยซ้ำว่าเออสรุปคือจะขายเคส แล้วก็พอคนชื่อแหย่มาคนชื่อแหย่มานั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวรอบรอบหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมารอเคสแก๊งแรกเลย โอเคปะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีค่ะปะ
นะคะก็
ไม่มีพี่ พี่คิมมีเข้าปะอ๋อ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่
ครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับขอบคุณครับครับ
อ่า
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง